รองเท้า
เอาไปไหนแล้วสู
มาเอาอันตักไง
บ่อายแล้ว
กินก่อนโลด
ด้านใดอายอด
วันนี้เสนอเมนูจิ้มจุ่มจ้า อ๋อ มีถ้วย มีช้อนด้วยเหรอคุณไฮโซมากเลยอ่ะ มาเด้อจ้ามากินโซ
ก็ไปสิแล้วมันจะร้อน
กินจิ้มจุ่มจ้ามีหลายเมนูมีทั้งส้มตำมีทั้งก้อยก้อยดิบ
น้ำแข็งไม่อาห้าเหรอ
KFC ก็มา
ไก่ซีเบิร์ดแต่ KFC ก็บ้าเหลือแต่สากมัน
น้ำแข็งกินเหรอ
KFC ก็มา
เบิดก่อนเลย
ไม่มีใครสนใจเขา
อ๋อ
สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะ มามากินน้ำกัน
เสียงวัว
มา มาเด้อมาเด้อ
เต็มเต็มเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
คลิปเนี้ยไม่ต้องไปดู
อืมโซดูเลย โซมันหลบหลังทำไมก็ไม่รู้เนี่ยไหนบอกจะออกกล้อง
ทรงผมไม่ออนได้เบลมากเลย
ทรงผมไม่ออนเหรอ
เป็นแหล่ๆมากเลย
น้ำแข็งใครเนี่ย ยืมก่อนนะ
คนสวยเลยไหม
อะไรนะ น้ำแข็งในกระติกเอามาเรียบร้อยแล้วคุณ
ก็ถามแล้วเมื่อกี้อะ
โอ้ยมันไม่มีของใครหรอกในบ้านนี้ก็ของเรานี่แหละ
อ่า
ค่อยฝากเขามา ดอลลี่ถ้าใครจะกินเอาลงก่อนเลยนะ
ก็ถามแล้วเมื่อกี้
เพราะว่ามันสุกยากนะดอลลี่พี่กีไปไหนวะเนี่ยไม่ถนัด
ค่อยไปนานไหม
เป็นไร
เนี่ยพี่กี
ไม่ต้อง กินได้ยัง ยังเหรอ
โอ้ยก็ยังบอกมันสุกยากเนาะ <laughs> ซิตี้กันเลยล่ะกินกันก็ได้
ของผู้หญิงเขาไม่ใส่อันนี้กันใช่ไหม
ไม่ใส่อะไร
อะไร
เขาไม่ใส่น้ำแข็งใช่ไหมของผู้หญิง
ใส่
โอ้ใส่สิคะ
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ก็บอกอยเอากระติกลงมาแล้วเจ้าก็มานั่งตรงเนี้ยตอม
เออ
แพ็คนึงมีจะขวดนะ
ก็สอง
สอง
สองเหรอ
เดี๋ยวค่อยทอนให้เจ้า
แสดงว่าเราจำผิด
มีตังทอนด้วย
นั่นไงบอกแล้วว่ามันเหลือ
ค่อยทอนให้เจ้าสิบบาท
เหรอ อ๋อ
ขายางซะ
กระสต้นไลน์วะ
เพราะว่ายกยกแบบเนี้ยอร่อยนะ
อืม
ถ้าใส่น้ำแข็งอะไม่อร่อยหรอก
ได้
พี่ชอบ
ยกกระดกเลยเหรอ เอายกกระดกนะแซ่บ
แต่แต่ใส่ไม่เยอะไงเอาคนละขวดโอเค
ค่อยค่อยยกกระดกนะ
กระดกกระดก
ค่อยไม่กินใส่น้ำแข็งนะกินยาก
เอางี้
กระดกกระดก
ออนก็อยากกินแบบเนี้ย
กินอะไร
อยากกินในในเนื้อมันอะก็อยากกินอันเป็น
มันเป็นแป้ง
เกล็ดขนมปังนะไม่กิน
โอ้ย
ยากกว่าฮอดลูกบาน
ยากเกิน
ลำบากกว่ายิ่งกว่าลูก
ยากกว่าลูกกันอีก
รู้ลูกดิอ่อน
ลูกกินหมดทุกอย่าง มันกินไม่ยากหรอก
กินบอ
ดูออน
สิป้อน
เดิน
สิป้อนเนาะเข่าปากแล้วโอ้ยเป็นตาลูตูน
โดนเด็กหลอกแล้ว
เอาพี่แมนไม่ไม่เหยียบเข้าอ่ะพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับตรงนี้
เดี๋ยวน้องมันสุก
ขยับเข้ามาดิ
เออขยับมาใกล้ๆ
เหมือนซุกี้จ้ะ
จะได้ตักถึง
กินเลย
กินเลยอะไรมันยังไม่สุกเลย
เจ้าของกระตักให้เล่าเลยจ้า
มันยังไม่สุก รอก่อนนะ
ก็หมายถึง
อ๋อ
เด้อจะมายืนเอานี่แน่แล้ว
เอาแก้วให้ใครวะสามแก้วอะ
มันวานวานหน่อย
เอาก็อ้าวคนอื่นเขาไม่นี่เหรอ
อ๋อเอาคนนั้นเขาจะไม่กระดกเหรอ เรากระดกเหรอ
อ่างั้นก็ งั้นก็เอาไป
หนูกระดก
ขอบคุณครับพี่แมน
หนูก็กระดก
ขอซะ
วัน
เปิดให้ด้วยนะถ้าเป็นไปได้
เนาะกินว่าเขาเปิดเบิ้งนี่เขาเปิด
เอา โซ
นี่เนี่ย
ฮะ
นี่ไง
เจ้า เจ้าจะกินด้วยเหรอ
ไม่ชิมด้วยไหมอ่ะ
เจ้ากินได้เห
ไม่
แล้ว
รอ
ไม่ชิมได้ไหมอ่ะ
แต่เลย
เราอยากกินเบียร์กับผัวก็กิน
ไม่ได้ กินกับกินเบียร์กับผัวก็กิน
ไม่ วันนี้อยากงดไง
อ๋ออยากงดก็งด
อะไรนะ
อ๋อ
อ๋อไม่
เออ ไม่อยากกินขี้เกียจ
แล้วแต่เลย
คลาสสิก
เอา
โซดากินเบียร์กับค่อยไหม
อะ ไม่
อื้อหืออร่อยมากเลยชมเจ้ากินเลย
ไป
จะเอาสปาย
เอากินน้ำดิ
กินนั่นแหละเอาขวดนึง
น้ำนัวมากเลยอะ
กินนะเอาขวดนึงถ่ายรูปด้วย
อร่อยอร่อยอร่อยไหม
น้ำชาบู
อืม เอาไข่ลงไปไหม
พี่แมนเอาเบียร์ด้วยไหมครับ
เอามาค่อยเอา
ฮะ โอ้
พี่แมนไม่กินหรอกเบียร์
เอา
พี่แมนเขาแบบอะไรนะคุณสตรี
คนละสตรี
เออเรายังไม่ใช่เลยเรากินทุกอย่างเลย
ไอ หัว
เราไปนั่งใกล้ๆพี่เขาหู้
บ่เลือกเลยว่าจะได้กินเนาะ
พี่นางเอาใส่เลย
อ๋อ
ใส่เลยจ้ะ
โอเคเปิดได้
ไปนั่งกับพี่แมนนะ
เปิดให้เนี่ย
พี่แมน
อยากจะกิน
สลับ
จะเปิดบ่เป็น
เออ เนี่ยเข้ามาแล้วก็ลืม
อะทำอะไรวะน่ะ
เกี๊ยวมันแน่นน่ะ
ลืมอะไร
เปิดยาจุดกันยุง
ไม่เป็นไรหรอก เรามีพัดลม
บอมันเป็นแบบมุน
อ๋อแบบหมุน โอเคมาถ้าแบบหมุนก็ยื่นมา
เดี๋ยวผ่าเอาผ่าเอาผ่าน
ไม่เป็นไร
เอาผ่านั่นตัด
อ่ะ
เปิดให้ด้วย
ไม่น่าเลย
เปิดแล้ว
กำลังเป็นตากินจ้า
เอาไอ้ที่เปิดไอ้ที่เปิดเบียร์นะ
ผมไม่น่าแล้ว เอา
คลิปนี้ก็สิเว้านัวหัวม่วนเนาะบ่ได้เน้นการกินไปอะไรกินไปเรื่อยๆ
เปียก
โซอีกไหมเนี่ย ไก่
เว้านัวหัวม่วนจ้า
โซมาค่อยเปิดให้ โซ มาค่อยเปิดให้ที่รักมา
โล่งเลยได้ฮะนะโล่งเลยได้ฮะนะ
โอ้มีการผ่านหน้ากล้อง มีนิดนึงค่ะ ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกเนาะ
ถ่ายเอารูปผัวเขาก่อนนะ ถ่ายเอารูปผัวเขาก่อนนะ
เห็นเต็มเต็มๆเลยไหมอะ
เห็นดูดี
ไป
ผัวเขาไง
อ่ะ ให้โซดา
ขอบคุณค่ะ
เอาของเมีย
มวนใดอะ
ผมเมียเมียเปิดเอาเองดิ
ก็มองมวนได้
เอามา
คิดว่าจะสิก็กินเป็นอยู่เด้อเหล้าขาวกูยังกินมาละได
เวอร์ พวกเจ้านะเวอร์กินกัน
ลูกกินอีกไหมเนี่ย
เอานี่ยังบ่ทันเสียบเอามาแหละ
เสร็จแล้วพวกเจ้าก็ เฮ้ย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 
เอามาไว้แหละ
โอ้
stop ก่อนเนาะ
แม่ตกใจเหรอ
สวีทสวาดมากเลยอะ
จะคิดว่าไฟดูดเหรอ
พี่แมนจิ้มด้วยเปล่า
ลาดแล้ว พี่เขาลาดแล้ว
นี่นะ ขอชิมน้ำดูก่อน
ไหน โอ้ยลูก มันอืดๆนะลูก มันเป็นเหมือนไฟดูดเลยนะ
มาเด้อจ้า
เอาก่อน
อืม
วันนี้เรากินแบบไฮโซนิดนึงค่ะ น้ำน้ำอะไรน้ำซุปแบบชาบู
ทงคัตสึโตเกียว
โอ้พูดไม่เป็นน่ะ ไม่ใช่เกาหลี
ทงคัตสึ
ทงคัตสึ
ทงคัตสึโตเกียว
โตเกียว
โตเกียว
ญี่ปุ่นเหรอพี่
โตเกียว
ใช่
ไหน
โตเกียวนี่คือกันไหมอันที่เรากินในตลาด
พี่ทำเองนะ
อ๋อ ขนมใช่ไหมอ๋อ
พี่ทำเองนะเนี่ย ทำเองเลย
หมูนุ่มเด้งจ้า
น้ำมันนะนะ
ใช่
อ๋ออยากกินหมูนุ่มเด้ง
น้ำหัวเชื้อเลยพี่ทำเอง
มามาจ้ะมา
ไหนอะหมูนุ่มเด้ง
สักคำคำใหญ่ๆ
อุ้ย คำคำใหญ่ๆ
อร่อย
อาจารย์จ้า
อร่อยไหมโซ
อร่อยค่ะ
แซ่บอร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปตักเอา
พี่แมมใส่น้ำพริกนิดเดียวเอง
ไม่จิ้มเยอะ
Original original ลูกไม่เล่นลูก
เอาไปฝั่งนั้นก็ได้เขากินกับโซน
มันวืดวืดวืดแล้วมันใกล้หูแล้วมันตกใจลูก
ว่าเจ้า
ไม่เล่นลูก ลูกชายอยากเล่น เพื่อนไม่มี เล่นคนเดียว หาคนเล่นกับคนนู้นเล่นกับคนนี้
ลวกปาก
เก็บไม่ไรกินแล้วเบา
อืมผมยังอะไรอาวรณ์กับน้ำน้ำส้มตำอยู่
แซ่บใช่ไหม
ๆก็อร่อยเนาะหมูมันหมูนั่นเลยมันหมูที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อืม
หมูชิ้นแบบหมูเด้งไง สไตล์หมูเด้ง เราก็ทำได้นะหมูชิ้นร้านเราอะใส่ผงไอ้นี่ลงไปผงหมัก
แพลวมากิน
ผงหมักเนื้อเหรอ
ค่อยค่อย
เอามากินกับอะไร
ผงผงหมักเนื้อเหรอ
กินสิ
จะผงหมักเนื้อเหรอ
กินเส้นไหม
เปิดไฟก่อนได้ไหม ไม่เปิดหรอ
อ๋อ มีก้อยด้วย เอ้ย ของโซดาเอามาทำไม
เชียร์อิ่มแล้ว
กินเลยอิ่มแล้ว
อิ่มอะไรอ่ะ ไม่กินเหรอ
อะไร
จุ่มไหม
อ๋อ กิน
บออุตส่าห์แกล้งไหมเนี่ย
ค่อยรู้ว่าจะกินกันเยอะค่อยเอามาสามถุงก็ดี
หมูเหรอ
อืม หมูทั้งหมูทั้งปลาดอลลี่ค่อยเอามาสามถุงเลย ถุงละโลถุงละโลอะเมียค่อยไม่บอกนะว่ามีคนกินเยอะ
โอ้ยไม่รู้ใครจะกินกับเราเราชวนเขาจนนาทีนาทีสุดท้าย
ออม
ตอนน่ะเอือกก็ว่าสิบอยู่แล้วเนาะ
บอ
ออมไปกี่โมงอ่ะพรุ่งนี้
ตอนเช้า
อะไรสวยเอาอะไรไม่สวยลบไป
วันนี้ก็จะขอจบคลิปก่อนนะคะ วันนี้เราจะกินกันยาวๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ